ตอนนี้เขื่อนอยู่หน้าร้าน Sister นะครับผมผม Sister นี่คือนั่นเป็นร้านอาหารไทย แล้วตอนนั้นเราขายดีไหมถามจริงเลย
อืม
วันแรกขายได้สามร้อยเหรียญแหละพี่ตั้มมาเดินมาบอกพี่ว่าจริงๆอ่ะเงินในบัญชีร้านเนี่ยเหลือแค่พันเหรียญแล้วนะ
อืม
คือยอดตกมาเป็นแสนเหรียญ
ท้อไหม
ก็ไม่นะ
มากสิคนเก่งกับคนกล้าเนี่ยคนกล้ารวยเนาะสุดท้ายประสบการณ์ที่สะสมมาตลอดระยะเวลากี่ปีก็แล้วแต่
โอ้ ผมว่าน่าจะใหญ่ยิ่งใหญ่แน่เลยนะเออ
อันนี้อันนี้อันนี้ ทำบุญร้าน
Only you. อ่าครับผมสวัสดีครับอยู่กับเขื่อนอีกแล้ว ThaiAmericanDream ด้อมส้มด้อม Dreamer เขื่อนนี่ วันนี้เรามาธีมชมพูชมพูเสื้อได้รับการสนับสนุนจาก โอ เอส พี เอ็ม นะครับผมโอ้โหเสื้อใส่ง่ายใส่นุ่มดีเหลือเกิน ตอนนี้เขื่อนอยู่หน้าร้าน Sister นะครับผมผม Sister นี่คือนั่นเป็นร้านอาหารไทย ตอนนี้เขื่อนก็นัดนัดพี่เขาไว้นะอยู่ที่ Sister ไทยอเล็กซานเดรียนะครับซึ่งเป็นร้านสาขาที่สี่ของ Sister นะครับผมเขามีสาขาก่อนอันนี้มามากมายแล้วแหละอย่างที่บอกเขามีชื่อเสียงมานานแล้ววันนี้เราจะได้รู้ประวัติประสบการณ์เนาะโอเคไปเจอพี่เขาเลยพี่เขารออยู่ เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยเอาโอ้โห
มาทางไหนเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขึ้นเรือมาเหรอ
เจ้าของร้าน Sister
ครับ
ครับแนะนำตัวคร่าวๆหน่อยพี่
อ่า
ตาม
พี่ดิวอ่าเป็น เจ้าของร้าน Sister
อยู่นี่มานานยังอะไรยังไงพี่อืมอืม
พวกพี่เหรอ พวกพี่ก็อยู่ที่นี่
ยี่สิบ
ยี่สิบกว่าปีแล้วนะ
โอ้ยี่สิบกว่าปี
ใช่โน Sister เนี่ยสิบปี
เออแบรนด์ Sister อ่ะโอเค
วันนี้เกริ่นกับ แฟนๆช่องเขื่อนนะว่าเราจะมาคุยกับ
นี่ช่องอะไรเนี่ย นี่นะ
ThaiAmericanDream ไง
อ๋อ
ThaiAmerican Dream เราจะเป็นคนไทยที่มาตามหาฝันในอเมริกา
โอเค อ๋อ
โอเคครับผมมางั้นเราเข้าไหม
โอเคเดี๋ยวเดินเข้าไปในร้าน
เข้าไหมเออไป
เอาตามหลังน้องเขื่อนไปเลย
อ่ะพี่ถามคำถามแรกเลยแล้วกันว่า Sister อ่ะชื่อร้าน Sister ไทยเนี่ยมาจากอะไร
จริงๆแล้ว original ก็คือพี่สาวน้องสาวนะก็คือลูกของพี่กับหลานเพราะตอนนั้นที่พี่เปิดร้านอ่ะพี่เพิ่งมีลูกได้เอ่อเขาหนึ่งขวบแล้วก็มีหลานสาวตอนนั้นแม่ได้เรียนเจ็ดป่ะใช่เขาก็เป็น
อืม ครับผม
cousin แต่เหมือนคนไทยอ่ะมันก็คือ
อืม
เหมือนพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
คือเรามีลูกสาวคนหนึ่งแล้วแมเดลินนี่คือ
หลานหลานสาว
หลาน
หลานอีกคนหนึ่ง
ก็อยู่บ้านเดียวกัน
ใช่แล้วมันก็เล่นกันอะไรเงี้ยแล้วก็คือด้วยความที่ว่าเราอยากเปิดร้านพี่ดิวเขาก็อยากจะมีชื่อร้านที่แบบไม่ใช่แบบ
อ๋อ
เป็นสากล
ไทยจ๋า
อย่างที่รู้กันว่าเราเปิดร้านอาหารที่ที่ต่างประเทศเราก็อยากจะมีชื่อร้านอาหารที่ ชาวต่างชาติออกเสียงได้ง่าย
ใช่แล้วก็คือเหมือนกับว่ามันก็จะเป็นคล้ายๆคือสโลบายถ้าเกิดว่าอย่างน้องเนี่ยจะถามทำไมชื่อ
ภาษาสากลสาสากล
อ่า
Sister เวลาลูกค้ามากินใช่ไหมก็จะถามแบบเซิร์ฟเวอร์ทำไมชื่อ Sister เขาได้คุยกัน มันก็เป็นการสร้างฐานลูกค้า
แล้ว ใช่แล้วแล้วความหมายของมันคือคำว่า sister มันก็พี่สาวน้องสาว
ครับพี่
ลักษณะเนี่ยมันดูเหมือนสะอาด ใช่ไหม
อ่า
เป็นเด็กผู้หญิงอะไรแบบนี้มันดูมันดูสะอาดก็เลยพี่ว่ามันก็ดูเหมาะดี มันก็เข้ากับบรรยากาศร้าน
ใช่
นี่คือที่เราอยู่คือสาขาสี่ถูกไหมพี่
สาขาสี่อเล็กซานเดรีย
Sister Alexandria
ใช่
อ่ะแล้วที่มาเรากว่าจะมาเป็นสาขาสี่เนี่ยขอให้พูดตั้งแต่สาขาแรกเลยได้ไหมว่าว่ามันมีที่มาเป็นยังไงอะไรยังไงพี่
สาขาแรกเนี่ยก็เมื่อย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วใช่ไหมเพราะ
อ่าอ่า
ปีนี้เป็นปีที่สิบของร้านพี่แล้วก็สาขาแรกคือที่
ครับผม
Old Town Fairfax ชื่อ Sister The Living Room
The Living Room Cafe
The Living Room Cafe อ่า
ใช่เรามีลูกใช่ไหมแล้วเราก็คิดว่าเราต้องยังต้องทำร้านเองอยู่ดังนั้นเราต้องเอาลูกมามาอยู่ที่ร้าน
อืม
มาร้านบ้างเนาะ
เป็นเหตุผลว่าทำไม
ทำไมถึงบรรยากาศสบายๆ
บรรยากาศในร้านมันถึงลักษณะเหมือนบ้าน
อ่า
แล้วเราก็เลยใช้คำว่า living room เพื่อให้ลูกค้าเนี่ย
ว่าละอ่า
ทุกอย่างเชื่อมโยงกันเพราะว่าการที่เขาเห็นเด็กวิ่งเล่นอยู่ในร้าน
อืม
บ้างบางครั้ง
มันอาจจะช่วยได้บ้าง
เราก็ต้อง expect อะ
บางครั้งหรือทุกวัน
เออหมายหมายเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะ ร้านไทยไผ่ใส่ผ้าไทยลูกจะมาได้ไงแต่อย่างนี้เออหรือว่าได้วะอุ้มลูกมาด้วยแล้วก็คือมันก็ได้จริงๆเพราะว่าหลังจากนั้นก็จะมีเด็กๆก็คือเราเป็นมี
เออ
bookshelf แล้วก็จะมีพี่ดิวก็จะมี toy อ่ะเด็กมาถึง
ครับพี่
ขอเอาเล่นของขวัญ
อ๋อเขาก็เอามาเล่นมันเหมือนเป็นมันเป็นห้องนั่งเล่นน่ะ
ใช่
ใช
ห้องนั่งเล่
นะฮะ
่ก็ประมาณ
นของเด็ก
ผ่านจากร้านแรกเนี่ยเราเปิดมาสองปีเนาะ ประมาณประมาณสองปีกว่า
ประมาณสองพันห้า
อ่าครับผมครับผม
แล้วก็ได้มาเปิดสาขาสองใช่ไหมแต่ส่วนตัวพี่เนี่ยพี่จะบอกแบบนี้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
พี่แบบชอบอ่าหนัง Star Wars ชอบตรงที่ว่าผู้กำกับหรือคนเขียนบทเนี่ยเขามีการวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วตามความเข้าใจของพี่นะสร้างภาคสองก่อน
ครับผมครับผมอ่าอ่า
แล้วค่อยกลับมาภาคหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วกลับไปภาคสาม
เหมือนเขามี storyline storyboard หมดละอืมอืม
มันมีมันมีการวางแผนดังนั้นอ่ะพี่ก็เก็บความคิดนี้ไว้นะแล้วพอวันหนึ่งเรามีโอกาสมาได้ทำ
อ่า
business ของเราเองบ้างแล้วพอมันมีร้านหนึ่งมา
ครับผม
Living Room แล้วพอมาร้านสองพี่ก็เลยมาตั้งชื่อว่า Ordinary
Ordinary ครับ
ก็คือใช้ชื่อ Sister เหมือนกันแต่เป็น
Ordinary
Ordinary ใช่ซึ่งบรรยากาศในร้านเนี่ยก็ยังเก็บความเป็น
Ordinary อ่า
Sister อยู่ก็คือเป็นบรรยากาศแบบว่าสบายๆอยู่ในบ้านอะไรแบบนี้จะมี bookshelf เนี่ยเป็น signature ของร้านทุกร้านของพี่ต้องมี bookshelf ร้านสามเนี่ยที่แมริแลนด์โปโตแมก
เสียอ่าบิ๊ก อ่า Cabin John
อ่าร้านสองร้านแรกคืออยู่ในเวอร์จิเนียนะแต่คือแมริแลนด์ก็คือไม่ไกลกันมากแหละดี
ใช่ ใช่ก็เป็นสาขาแรกที่ออกนอกออกไปต่างรัฐสาขานี้เราชื่อว่าอะไรนะ
เอ็ม วี area เออ
The Village Cafe Shopping Center นั้นอ่ะเขาเอ่อ
The Village
Eden อ่ะเขาซื้อจาก somebody ที่ครอบครองมา ห้าสิบ ปี แล้วเขาก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเอ่อ
ครับพี่
Cabin John The Village Cafe The Village Center แล้วก็คือเราก็เป็น Village Cafe
อืม
ใช่
ก็คือกลายเป็นชื่อ The Village ไปเลยสาขานี้เป็น
ใช่
Sister อะไร
ที่ Old Town Alexandria
ใช่ Extraordinary
อ่า กลายเป็น Extraordinary ก็เมื่อกี้คือมี
ใช่
L
L O
O
V
V
แล้วก็ E ใช่
อี
ว้าว
<laughs>
<laughs> โอ้โหทุกคนฟังครั้งแรกก็ว้าวเลยเออ
ใช่ มัน พวกพี่เนี่ยก็ได้ สัมภาษณ์ตาม magazine ต่างๆเยอะเหมือนกัน
ก็คือ
ใช่ไหม ได้ลงหนังสือพิมพ์อะไรบ้างซึ่งซึ่งเราก็ใช้ตรงเนี้ย
อืม ครับพี่
เป็นส่วนหนึ่งในการให้สัมภาษณ์ว่าเนี่ยเนื้อเรื่องที่ว่า
อืม
คืออะไร
มันมีการวางแผนว่า L O V E แล้วพอ
อืม
คนที่มาสัมภาษณ์เนี่ยเขาได้ยินแบบนี้เขาก็จะรู้สึกแบบเฮ้ย ยูคิดได้ยังไงอ่ะมีการวางแผนล่วงหน้าแบบกี่ปีกี่ปีนึกออกไหม
อืม ระหว่างที่นั่งนะคนอาจจะไม่เห็นแต่ว่าผมมองไปฝั่งนั้นนะ
เออ
มองเลยหน้าพี่พี่ดิวไปนิดนึงอ่ะเหมือนเป็นคล้ายๆโรงหนัง แล้วก็เป็นเป็นบาร์เนาะตรงบาร์เหล้าเนาะอันนี้มี inspiration มาไง
อ๋อบาร์ตรงบาร์เหล้าใช่ ตอนนี้ก็กลายเป็น signature ร้านแล้วเหมือนกันแต่มันมีที่มาก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักหกเจ็ดปี
เปิดร้านสอง
ครับพี่
ที่แล้วตอนเปิดร้านสองใหม่ๆเพราะถ้าเกิดไปร้านสองของพี่เนี่ย
อ่า
บรรยากาศในร้านเนี่ยมันจะมีโซนหนึ่งอ่ะที่ว่าพี่ทำให้เป็นเหมือนห้องเรียน
ทำให้มันเหมือนห้องเรียนอ่า
ใช่มันมันจะมี chalkboard มีอะไรดูเหมือนห้องเรียนใช่ไหมแล้วพี่คิดว่าเฮ้ยห้องเรียนเนี่ยมันจะ
อืมอืมครับผม
connect กับอะไร
อ่
อืม
เราก็คิดว่าอ๋อเด็กนักเรียนสมัยเราคือแต่สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันต้องทำแล้วมีความสุขก็เลยแบบว่าอ๋อออกจากโรงเรียนปุ๊บถ้าเกิดไปที่ร้านสองนะเดินออกมาปุ๊บมันก็จะเห็นโรงหนังเลย
า อ่า แล้ว มาร้านสี่ต่อเป็นโรงหนังเลย
บาร์ ก็พอทำปุ๊บมันก็กลายเป็น
อืม
signature เพราะว่าบางทีร้านพี่เนี่ยจะมีการจัดงานต่างๆก็คือจริงๆแล้วอ่ะก็ให้เช่าสถานที่จัดจัด
อ่า
จัดงานต่างๆได้
ใช่มันก็เป็น
แล้วเรา
อย่าง
message
ก็จะเปลี่ยนใช่ถ้าเกิดอ่าลูกค้าเขาบอกว่าเนี่ยช่วยเปลี่ยนป้ายให้หน่อยได้ไหมเราก็เปลี่ยนให้อย่าง
อย่างที่ผ่านมาก็มอสปฏิภาณพี่มอสปฏิภาณเนาะ
ใช่อย่างงานงานพี่มอสมาพี่ก็เปลี่ยนป้าย
ใช่สวยมากสวยมากวันนั้นเคยก็มาด้วยสนุก
ใช่เพื่อจะได้เก็บอยู่ในความทรงจำไงว่าปีไหนวันไหนงานอะไรอย่างเงี้ย
อื ม แล้วมันเหมาะกับถ่ายรูปข้างหน้านะเห็นเห็นพี่มอสไปยืนแบบไปยืนบนนั้นแล้วก็แบบเป็นมอสปฏิภาณข้างบน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ลุ้นลุ้นอยู่เหมือนกันนะว่าไม่
<laughs> พี่มอสจะตกไว้
ว่าไม่ล่วงนะมึง
ทุกอย่างคือคิดไว้หมดแล้ว ยังเหมือนกับแมกโนเลียข้างหลังก็เหมือนกัน
ใช่ใช่
ได้ข่าวว่าก็มีร้านขนมอีกร้านหนึ่งด้วย
ก็ร้านขนมแมกโนเลียเนี่ยเปิดมาปีไหนนะ
สองพันสิบเจ็ดใช่
ตอนแรกเริ่มแรกเลยเนี่ยมันมาจากร้านอาหารก่อนที่ทำร้านซิสเตอร์ก่อนใช่ไหม
อ่าครับผมครับผม
แล้วพอทำมาได้สักพักหนึ่งอ่ะส่วนตัวพี่เองเนี่ยพี่ชอบหาอะไรทำใหม่ๆใช่ไหมพี่ก็เลยไปเปิดร้านแมกโนเลียพอเปิดเสร็จปุ๊บพี่ก็คิดว่าแล้วล่ะว่าร้านแมกโนเลียเนี่ยต้องไปสร้างชื่อเสียงของตัวเองมาให้ได้ก่อน
อืม อ่า
ใช่ไหม
อ่าอ่า
ธุรกิจสมัยนี้มันต้องเป็นการบวกกันเราก็เลยพอแมกโนเลียเปิดมาสักพักเริ่มมีชื่อเสียงแล้ว
ครับพี่
พี่ก็เอาแมกโนเลียมาอยู่ในซิสเตอร์อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้และต่อไปนี้ทุกสาขาของพี่เนี่ยก็ซิสเตอร์จะไปกับแมกโนเลีย
ข้างหลังนี้ อ
มันจะกลายเป็นประมาณว่าเอ๊ะถ้าเกิดมีคนมาถามว่าร้านพี่ดิวเนี่ยตัวตนคืออะไรร้านซิสเตอร์คืออะไรก็เป็นร้านอาหารไทยที่มีขนมที่อร่อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ื ม ครับพี่ โอ้ก็คือกินอาหารครบวงจรว่างั้นเถอะเข้ามาปุ๊บอาหาร
ใช่ใช่
drink ขนมอะไรมาจัดเต็มหมดเลย
ใช่ ใช่เพราะว่าถ้าเกิดขายอาหารอย่างอ่าอย่างเดียวเนี่ยคือมันจะมีอ่าช่วงเวลา
อืม
ใช่ไหมเพราะของเราเนี่ยอยู่ในเมืองอ่า ดี ซี เนี่ย ดี เอ็ม วี เนี่ย อ่าลักษณะที่ตั้งของร้านเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าออฟฟิศมากินหรือว่าเลิกงานมากินใช่ไหมมันก็มีเวลากำหนดอ่ะมันแค่ว่า
อืม
สิบเอ็ดโมงเที่ยง และไปอีกทีหนึ่งก็ทุ่มหนึ่ง
อืม
ซึ่งไอไอช่วงที่ว่า สองโมงถึงสี่ห้าโมงเนี่ยถ้าเกิดเรามีขนมมาเสริมเนี่ยมันก็สามารถทำให้มาเติมเต็มในช่วงเวลานั้นได้
ครับพี่ แต่คือก่อนที่จะมีแมกโนเลียคือต้องบอกก่อนว่าคนชอบกินแมกโนเลียมากไปไปกินเพราะว่าแบบ
อ่า
ส่วนใหญ่เวลาออกเดทเขาจะชอบขนมไงผู้หญิงเขาชอบขนมแล้วเขาจะไปแมกโนเลีย
อ๋อ รสนิยมดี
<laughs> คนไทยบางคนอาจจะเห็นป้ายแมกโนเลียบ่อยขึ้นตรงนี้นะนี่คือขอขอแซวว่าเป็นซุ้มดารา
ใช่
คุณนะ
เมื่อวานนี้ก็เห็นพี่เวพี่นานาน้องอะไรพี่นาหรือว่าก่อนหน้านี้มอสปฏิภาณน้องเอลลี่เอ่อน้องๆโฟมิกซ์ก็มา
อ่า ใช่
อันนี้คือเราตั้งใจให้มันเป็นอย่างนั้นหรือว่า
ไม่ตั้งใจหรอกก็เราก็แค่จัดร้านให้เราให้ดูสวยนั่นแหละใช่ป่ะแต่พอว่าอ่าเวลาผ่านไปเรื่อยๆมันก็เริ่ม
เออเออ เออเออ
คนเขาก็ชอบ
ละเริ่ม ใช่ก็จะรู้แล้วว่าอ๋อจริงๆมุมนี้เป็นมุมที่คนชอบถ่ายรูป
ก็เขาคือเหมือนกับเราทำซุ้มแบบทำเนี้ยคือคนแบบมันมีคนเหมือนแต่งงานอ่ะเขาไม่ได้มากินที่ร้านนะใส่ชุดแต่งงานเขามาบอกว่าขอมาถ่ายรูปใน
อืมอืม ครับพี่
ใช่มี
นี้
ถ่ายรูปตรงนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่เขาถ่ายพรีเวดดิ้งข้างนอกแล้วเขาบอกว่าเขาขอเข้ามานี่เราก็โอเค
เออ แต่ปกติลูกค้าจะเป็นประเภทไหนอะไรยังไง
อืมส่วนใหญ่อย่างร้านพี่อ่ะพี่มองว่าก็ทุกเพศทุกวัยนะคือเราเปิดมาสักพักเราก็จะรู้แหละเพราะว่ามันจะมีมันไม่ได้เจาะจงว่าเอ้ยจะต้องเป็นแบบอ่าพนักงานออฟฟิศหรือเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายหรือเป็นอะไรมันมีผสมหมดแล้วก็คือวันหนึ่งเนี่ยเจ้าของธุรกิจแถวนี้แหละที่พี่ไปซื้อของอะไรกับเขาเขามานั่งนั่งกินแถวนี้นะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยแบบร้านเธออ่ะแบบนั่งกับสามีอ่ะคือเป็นร้านที่แบบว่ามองแล้วอ่ะคือมันสำหรับตอบโจทย์ทุกคนอ่ะมันก็ได้ทุกเทศกาลนึกออกปะ
พี่พี่ตั้ม ครับพี่ อืมอืม อ่า
ทุกทุกเวลากลางวันเช้าคือจะไม่ได้ว่าเจาะจงว่าแบบเฮ้ยเธอต้องแบบขนาดไหนคือคือยังไงก็ได้อะไร
เข้าใจพี่แล้วส่วนใหญ่เราเน้นฝรั่งไปเลยหรือคนไทยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ร้านพี่ถ้าเกิดตามยอดจริงๆอ่ะพี่ว่าคนไทยไม่ถึง
แล้วแต่เลย
สิบเปอร์เซ็นต์ หรอก
ก็คือเราเออ
อืม
ส่วนมากคนอ่าท้องถิ่นแถวนี้แหละ
local นะคนท้องถิ่นใช่
แต่เดี๋ยวพี่ขอเสริมนิดนึงว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นอ่ะมันไม่ใช่ว่าเรื่องบังเอิญ
อืม
คือทุกอย่างมันมีการวางแผนคืออย่างอย่างพี่เนี่ยก็เคยเรียนการตลาดมาบ้างใช่ไหม
อ่า ครับพี่อ่า
พี่ก็จะรู้ว่าจริงๆอ่ะรูปแบบของ business ของพี่เนี่ย
อืม
มันเป็นเขาเรียกว่าอำนาจในการซื้อก็คือของบางอย่างคนในครอบครัวมีมันจะมีคนหนึ่งอ่ะสมมติบอกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องตัดหญ้า
อืม
ในครอบครัวใครเป็นคนตัดสินใจซื้อก็คือคุณพ่อบ้านถูกต้องไหมอ่ะเครื่องมือในครัวก็จะเป็นคุณแม่บ้านรูปแบบธุรกิจพี่เป็นร้านอาหารพี่ก็ต้องคิดว่าเฮ้ยคนในครอบครัวถามกันว่าวันนี้จะไปกินข้าวที่ไหนดีคือทุกคนในครอบครัวเนี่ยต้องตอบว่าร้านพี่เพราะว่าทุกคนเรื่องเรื่องเรื่องอาหารการกินเนี่ยทุกคนมีอำนาจในการตัดสินใจที่จะซื้ออ่ะอย่างเช่นมีบาร์เหล้าก็ตอบโจทย์คุณพ่อบ้านหรือว่าราคาที่มันไม่ได้สูงเกินไปแต่บรรยากาศดีก็ตอบโจทย์คุณแม่บ้าน
อ่า อ๋อเริ่มเก็ตละ อ่า อืม อ่า
มีขนมตอบโจทย์คุณลูกบ้าน
อ่ะแต่ว่าขอย้อนกลับไปสิบปีที่แล้วอ่ะ
อืม
ทำไมถึงทำไมเราถึงตัดสินใจเปิดร้านเออไม่กลัวเหรอ
เอาเอาทีละคำถามนะ
อืม
ทำไมตัดสินใจเปิดร้านเนี่ยก็ต้องบอกว่าเพราะลูกนั่นแหละ เพราะตอนนั้นจริงๆเราก็อิ่มตัวแล้วว่าเราทำงานในร้านอาหารน่ะมีอายุมาถึงระดับหนึ่งเนี่ยเราก็แบบว่ามองหาอะไรที่เป็นของตัวเองนั่นแหละและจังหวะมันพอดีกับที่ว่าพี่ตั้มเขามีตั้งท้องพอดี
อืม ตั้งท้องอยู่เลย
ก็เลยมีแรงผลักดันเรา
ใช่เพราะก่อนหน้านี้ก็ทำโรงแรมนี่ก็ทำที่ร้านกันไปเออทำไปวันๆนั่นแหละ
ใช่ ก็ทำในร้านอาหารแบบน้องๆ
อ
ทั่วๆไปนั่นแหละแต่ด้วยความที่ว่ามาถึงจุดอิ่มตัวของเราใช่ไหมอายุเราได้มีลูกพอมีลูกปุ๊บมันมีแรงผลักดัน
ืม
ที่มากพอ
บอกได้ไหมตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่พี่เผื่อว่า
สามสิบห้าสามสิบหกนะ
อ่าสามสิบห้าสามสิบหกโอเค
ที่ที่ว่าเริ่มมีโปรเจกต์นะ
ก็เริ่มแบบว่าอ่าโอเคครับผม
เริ่มคิดคิด
เริ่มเริ่มคิดว่าจะทำร้านตอนอายุประมาณสามสิบห้า
อืมอืม อืมอืม
สามสิบหกการเปิดร้านสำหรับพี่เนี่ยคือองค์ประกอบเนี่ยมันต้องครบถ้าเกิดถามพี่นะว่าเฮ้ยทำไมทุกวันนี้พี่มาตรงนี้ได้คือพี่เชื่อเรื่องขององค์ประกอบใช่ไหม
อืม อืม ครับพี่
ก็คืออย่างพี่เนี่ยก็คือมีตัวพี่แล้วก็มีพี่ตั้มใช่ไหมแล้วก็มีเชฟเนี่ยอันเนี้ยสำคัญสุดก็คือ
อ่า
นะ
ครับพี่
เป็นเป็นน้าของพี่ตั้ม
อืมอืม
ก็ชื่อน้าหมูก็เป็น head chef ของร้าน
อ่าครับผม
อ่าพี่ก็มีแบบ partner นิดๆหน่อยๆ ก็ในส่วนของพี่เนี่ยก็จะอาจจะแบบ ได้ตรงที่ว่ามีความคิดในเรื่องการตกแต่งร้านนะแล้วก็อย่างพี่ตั้มเนี่ยเขาก็เรื่องการบริการเพราะจริงแล้วพี่ตั้มเนี่ยเขาทำงานโรงแรมมานานเหมือนกันใช่ป่ะแล้วด้วยด้วยตัวตนจริงๆของเขาเนี่ย
ครับพี่
คือใครเห็นเขาก็รักเขาอ่ะ
อืม
ก็คือแบบมีการบริการมีรอยยิ้มนะคือลูกค้าเนี่ยมาเนี่ยติดอยู่แล้ว
อืม ครับพี่
ส่วนน้ำหมูเนี่ยก็คือเป็น head chef ซึ่งรสชาติอาหารสุดท้ายพี่แต่งร้านให้สวยยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายธุรกิจพี่มันคือร้านอาหาร
อืม
ดังนั้นความสำคัญที่สุดอ่ะมันก็คือร้านอาหารมันก็คือรสชาติของอาหารนั่นเอง ใช่ไหม
ก็คือตอนนั้นเราเริ่มต้นกันแค่สามคน
สามคนแล้วใช่
ถูกไหมพี่พี่ดิวพี่ตั้มแล้วก็น้าหมู
ใช่ใช่
ซึ่งเป็นญาติญาติของน้าตั้มเป็น
ใช่ ใช่ใช่
ซื้อของเองอะไรเอง
head chef
ก็ทำกันเองอืม
แล้วตอนนั้นเราขายดีไหมถามจริงเลย
วันแรกขายได้สามร้อยเหรียญนะ
สามร้อย
เดี๋ยวนะ สามร้อยเหรียญนี้มันตอนนี้เซิร์ฟเวอร์บางคนก็ได้สามร้อยเหรียญแล้วนะทิปอะ
สามร้อยเหรียญ ใช่ใช่
สามร้อยเหรียญขายได้ทั้งร้านสามร้อยเหรียญ
นั่นคือวันแรกของร้านที่เปิดเลยสิบปีที่
ร้านเปิด
โอ้โห
แล้ววันแรกสามร้อยเหรียญจำได้เลย
สามร้อย
ท้อไหม
ก็ไม่นะ
มากสิ
เดี๋ยว
ส่วนพี่อ่ะ
เอา
no
ในส่วนของพี่ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆต้องเข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้วพี่ตั้มเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่า
คนนี้ไม่คนนั้นมาก มองโลกเอออย่างเงี้ยอืม
มองมองโลก เบิกบานสดใสอ่ะแต่ของพี่จะมีความวิตกกังวลอยู่เยอะ
คือเป็นเอาเป็นแบบนี้นะแต่ว่า
คือเราอืม
เออแบบมีความมั่นใจในการแบบเออเขาเรียกอะไรดีไซน์หรือคิดรูปแบบร้านแต่พอวันจะเปิดจริง
อืม
เธอ
กังวลกังวลใช่ไหมแบบว่า
คนจะเข้า
มันไม่
เราแบบอืม
ร้านไหม
มันก็ไต่ระดับมาเรื่อยๆจากสามร้อย
ใช่
สี่ร้อย ห้าร้อยใช่ไหม
แล้วแต่ใช่
แต่เป้าหมายของพี่นะวันนั้นน่ะ
อืม
วางเป้าหมายไว้ว่าไงรู้ไหม
ว่าไง
วางเป้าหมายว่าร้านเราต้องขายได้วันละพัน
เออที่บอก
โคตร
แค่นั้น
กันเลยนะ
ยิ่งใหญ่ความ
แค่นั้นเลย
โคตรยิ่งใหญ่ใช่คือย้อนกลับไปตอนนั้นมันคิดได้เท่านั้นจริงๆจุดเปลี่ยนเนี่ยมันก็มีนะสำหรับพี่เนี่ยก็คือ
เออ เนี่ยกำลังจะถามเลย
จุดเปลี่ยนเรื่องความคิดก่อนก็คือมีเพื่อนพี่เนี่ย
อืม
เขามายิงคำถามใส่พี่
อ่าอ่า
ว่าเฮ้ยตอนนั้นร้านเปิดมาประมาณสัก เดือนหนึ่งหรืออะไรประมาณนี้ไม่นานมากร้านเปิดมาไม่นานมากแล้วก็ยังยังขายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืมอืมครับผม อืม
เพื่อนมามาถามพี่ว่ามึงจะออกจากธุรกิจยังไงคำถามพี่ไม่เข้าใจเลยอะไรของมึง
ตอนนั้นเรางง
งงสิเพราะจริงๆแล้ววันๆเราก็เครียดกับงานเราเราอยู่ตรงงานดังนั้นอ่ะเราเรา
อืม ครับผม อืม
เราโฟกัสแค่หน้างานของเราเราไม่สามารถไปมองอนาคตได้
ครับพี่ อืม
แต่เพื่อนอ่ะมันมายิงคำถามที่ทำให้เราเปิดเปิดความคิดของเราได้ว่าจริงๆแล้วเอ้ยมึงต้องมองไปไกลๆกว่านี้วางแผนแบบนี้อะไรประมาณประมาณนั้นความคิดเริ่มเปลี่ยนไปตอนนั้นแต่บังเอิญความโชคดีเนี่ยก็คืออ่าลูกค้าที่เขาจาก
อืมอืม
Washington Post อ่ะเขามาทาน
อ่า
อ๋อบริษัทคือหนังสือพิมพ์
ก็คือมี อ่าสักวันหนึ่งหนึ่งก็มีคนโทรศัพท์หาพี่ว่าอยากจะได้รูป อ่า
จะได้รู้
รูปของร้านจะแบบสั่งเอ่อส่งตากล้องหรืออะไรมาถ่ายอะไรเงี้ยพี่ก็แบบคือเป็นคือยังไงมาจากไหนอะไรเงี้ยเขาบอกว่า
อืม
เออ
อืม
Washington Post พี่บอกทำไมอ่ะ
โอ้
เธอแล้วเธอแล้วเธอจะเอาอาหารชนิดไหนนึกออกป่ะจะเอารูปอะไรเขาบอกว่า
ทำไม เออ
แล้วเขาก็ให้ชื่อมา เหมือนว่า item ที่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ย
ครับพี่
แล้วพี่บอกว่าหรอ แล้วแล้วแล้วเธอจะลองชิมหรือเปล่า
เออเออ
เขาบอกว่าชิมหมดแล้ว อันนี้คือ
เอ้าชิมเรียบร้อยแล้ว
ชิมเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเหรอเอออะไร
ก็คือเราไม่รู้ตัวเลย
ใช่
ไม่รู้
ว่าเขามาชิมตอนไหน
แล้วเขาก็อ่าเขาก็มาถ่ายรูปอะไรนั่นแหละก็ไม่ได้อะไรแต่ก็คือ
อืม
conversation บทสนทนาแล้วก็จบเท่านั้นคือพี่แต่พี่ก็รู้ว่าเขาเป็นเอ่อแต่พี่ยังไม่รู้เลยเขาคือใครตอนเราก็ใหม่นะ
อ๋อ ครับครับ
แล้วจนกระทั่งแบบอาจจะห่างอีกสองสามวันนะก็มี professor เพราะร้านหนึ่งมันอยู่ตรงจอร์จเมสันเขาก็ถือหนังสือพิมพ์มาบอกว่าเนี่ยรู้หรือเปล่าตัวเองอะลงหนังสือพิมพ์แล้วเนี่ยระวังเลยนะเนี่ยวันอะไรอย่างเงี้ยแล้ววิ
ก็คือลูกค้าเป็นคนบอกเราเพราะเขาอ่านหนังสือพิมพ์อยู่
นั่นแหละคือจุดอันนั้นจะเป็นจุดเปลี่ยนของยอดขาย
อ๋
เออ
ใช่เพราะจริงๆแล้วอะตอนนั้นอะย้อนกลับไปอีกประมาณสักสองสามวันก่อนหน้านั้นนะ
อ ครับพี่
พี่ตั้มมาเดินมาบอกพี่ว่าจริงๆอะเงินในบัญชีร้านเนี่ยเหลือแค่พันเหรียญแล้วนะคือจริงๆก่อนหน้านี้ก็จะไปไม่ไปอยู่แล้วล่ะ
อืม แต่มันก็ขายยังไม่ค่อยดีนะ
ช่วงนั้นนี่ ถ้าพูดตามตรงคิดจะปิดร้านไหม
ไม่คิดจะปิด
ไม่คิดอะ
ก็ยังไม่คิดนะก็ยังไม่คิดอ่ะ
ไม่คิดใช่ หนังสือพิมพ์ลงปุ๊บชีวิตเปลี่ยนปั๊บ
คือต่อคิวออกยาว
ใช่
ต่อคิวเลยใช่จากที่ขายได้แบบวันละสามร้อยห้าร้อย
ไปเลยโอ้โห
ก็เป็นก็ขึ้น
คือกลาย กลายเป็นว่าพอหนังสือพิมพ์ลงปุ๊บนี่กลายเป็นว่ามีคิวต่อไปนอกร้านความดีความชอบแบบจะโยนให้วอชิงตันโพสต์อย่างเดียวไม่ได้นะเพราะว่าจริงๆพวกพี่ก็ไหวตัวทันเพราะว่าพี่อ่ะจะมีความคิดที่ว่าลูกค้าบางคนเนี่ยเขาจะให้โอกาสเราแค่ครั้งเดียว
เอาอะเอา อ่า เออ
คือหมายถึงว่าถ้าเกิดเขาเดินเข้าร้านเราแล้วไม่ประทับใจเขาอาจจะไม่กลับมาอีกเลย
ครับพี่
ดังนั้นพวกเราต้องทำทุกอย่างที่จะทำให้เขาประทับใจหรือไม่ก็ต้องไม่ไม่รู้สึกผิดหวังอ่ะพี่
กลับ
อืมอืม
ก็เลยกล้าที่จะลงคนเพิ่ม คือการลงคนเพิ่มอ่ะน้องเขื่อนต้องเข้าใจว่าการจ้างคนปุ๊บแน่นอนเรามีรายจ่ายเพิ่มแล้วแต่ลูกค้าจะมาหรือเปล่าเราเรายังไม่รู้ถูกต้องป่ะแต่พอพี่รู้ว่าเราได้ลงหนังสือพิมพ์ปุ๊บพวกพี่กล้าที่จะลงคนเพิ่มเพื่อเพื่ออ่า
ครับพี่ ครับครับ
รองรับ
เตรียม
รองรับเรียบร้อยแล้วอ๋อ
ใช่ พอมาลูกค้าก็เลยแบบว่า
ก็คือเราไหวตัวทัน
เราไหวตัวทันแล้วหลังจากนั้นก็ยาวมาจนถึงสิบปีเนี่ย
โอเคพี่งั้นเราก็ได้รู้ประเด็นที่บอกว่าทำไมถึงตัดสินใจเปลี่ยนร้านไปร้านเนาะนู่นนี่นั่นแล้วอย่างแล้วประเด็นกลัวล่ะ
นะฮะ คำถามเนี้ยพี่ถูกถามเยอะเหมือนกันนะ
อืม
คือจากน้องๆในร้านเองเนี่ยแหละเพราะว่าน้องในร้านพี่เนี่ยเขาก็อายุมากขึ้นทุกวันทุกวันใช่ไหม
ครับพี่ อืม
บางคนก็ถึงวัยที่ว่าควรจะออกไปหาอะไรทำได้แล้วเขาก็ถามพี่แบบนี้แหละพี่พี่ดิวแบบ
ครับผม
พี่ดิวไม่กลัวเหรอ
เออ
ว่าแบบเปิดร้านแล้วมันจะแบบเจ๊งบ้างล่ะอะไรบ้างล่ะใช่ไหมแต่คำถามคำตอบของพี่ก็คือแบบว่าพี่ก็กลัวนะแต่กลัวเนี่ยกลัวไม่ได้เปิดเพราะว่าจริงๆตอนนั้นจังหวะนั้นที่บอกว่ามีลูกอ่ะคือพี่กลัวจริงๆแต่กลัวไม่ได้เปิดซะมากกว่า
ครับพี่
นั่นเองพี่อ่ะมีมี คติพจน์ประจำใจของพี่
อ่ะว่ามา
ก็ คนเก่งกับคนกล้าเนี่ยคนกล้ารวย แต่นี่คิดเองเออเองนะแต่ก็ต้องไม่ใช่ว่ากล้าแบบโง่ๆนะมันก็มันก็ต้องแบบกล้าแบบมีการไตร่ตรองมีการวิเคราะห์มีการทำการตลาดมาบ้างอะไรแบบนี้
เออเออ อืม อื ม
เพราะว่าสุดท้ายอ่ะมันต้องลงมือทำใช่ป่ะ
อ่ะพี่อ่ะอย่างนี้ตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ยปัญหาที่เคยเจอหนักสุดคืออะไรพี่
ก็ ให้พูดอีกทีก็โควิดแหละ เพราะว่า
ออกโควิด
เพราะว่ามันเป็น
ใช่พี่ว่าหนักสุดแล้ว
<laughs>
เออมันเป็นอะไรที่แบบหนักสุด
เพราะช่วงนั้นนี่ร้านเขาปิดตัวลงเยอะมากนะช่วงโควิดอ่ะ
ก็คือช่วงที่เป็นอย่างที่บอกไปตอนต้นว่า ร้านสี่ก็ต้องเปิดช่วงนั้นเลย
เปิดช่วงนั้นต้องผจญกันอ่ะฮะ
อ่า แต่ว่ามันมีผลกระทบร้านอื่นด้วย
แล้ว ถูก
ถูกไหมหนึ่งถึงสามเป็นยังไงบ้างพี่
ก็ถ้าเกิดพูดตามตัวเลขนะก็ต้องบอกว่าสาขาหนึ่งที่โอทาวแฟร์แฟกสาขาสองโมเสกแล้วก็ร้านแมกโนเลียใช่ไหมแล้วก็โปเกแม็กซึ่งถ้าเกิดพูดตามตัวเลขแล้วเนี่ยร้านสามเนี่ยดูมีความเสี่ยง
อ่าตามตัวเลข ครับพี่ อืม
เยอะที่สุดเพราะว่าเนื่องจากธรรมชาติของของ
ครับพี่
area ตรงนั้นเนี่ยมันมีลูกค้าที่เป็นกลุ่มสูงอายุเยอะ ดังนั้นเรื่องพอโควิดมาเนี่ยเขาจะมีความกังวล
ครับพี่
ตรงนี้เยอะมากใช่ก็อย่างร้านอื่นเนี่ยยอดอ่ะมันก็ตกมาแบบ
อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ร้านสามคือตรงแมริแลนด์ถูก
เท่านั้น
ใช่
ไหม
ใช่
ร้านสาคือเมแลนด์คืออย่างสาขาอื่นเนี่ยยอดตกมาก็เล็กๆน้อยๆ
ครับคอมเมนต์จอนอ่า ครับพี่
แต่มันก็แค่ว่ากำไรน้อยน้อยลงไม่ถึงขาดทุน
ครับพี่
แต่อย่างร้านสามเนี่ยคือเรียกว่าขาดทุนเลยดีกว่าคือยอดตกมาเป็นแสนเหรียญ
โอ้เป็นแสนเหรียญต่อเดือน
ใช่
ใช่
โอ้นั่นเยอะมากนะพี่
ใช่
เอาแล้วเรา
ก็
<laughs> เราทำยังไงตอนนั้นเราเจอปัญหานี้
คือตอนนั้นก็คือมันมีหลายสิ่งต้องคิดร้านนี้ก็ยังไม่เสร็จวุ่นวายยังไปประชุมอะไรกับเขาแล้วก็คืออ่าร้านหนึ่งกับสองก็ประคองตัวได้แต่ร้านแมกโนเลียเดี๋ยวต้องแก้ก่อนแมกโนเลียพอเปิดไปสักพักเพราะมันไม่ใช่เอ่อ
โอ้
essential นะเราปิด
ครับพี่ครับพี่
แต่ว่าแมกโนเลียมันเป็นน้องๆทำกันเอง
เราปิดเพื่อ renovate ร้าน
อืม
เออเราก็เลยปิดแล้วก็คือถือโอกาสนั้น renovate ก็เลยไม่ใช่ปัญหาแต่ร้านสามอ่ะก็แบบเอออยากหันไปบอกพี่ดิวเลยว่าเดี๋ยวเราจะต้องหาทางโปรโมทร้านแล้วว่ะไม่รู้ทำยังไง
อืม อ่ะ ทำยังไงร้านสาม
เออก็ก็เลยยังไงนะ
ตอนนั้นทางรัฐบาลเนี่ยเขาจะมีกฎออกมาว่าเฮ้ยเปิดได้แล้วนะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะแต่พอพี่ไปดูที่ร้านอ่ะจังหวะที่พี่ไปดูที่ร้านพี่ไม่เห็นมีลูกค้าในร้านแม้แต่คนเดียว
อืม
ทั้งที่ตอนนั้นน่ะกฎหมายเขาบอกแล้วนะว่าอนุญาตให้เข้ามานั่งในร้านได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น
แต่ก็ยังไม่มี
ใช่ดังนั้นพี่คิด automatic เลยว่าปัญหาของร้านสามก็คือไม่มีคนมานั่งในในร้านทั้งที่
อ่า
อนุญาตให้เข้ามานั่งได้แล้ว ดังนั้นการแก้ก็คือว่าทำให้คนเข้ามานั่งในร้านเราก็ต้องมีคำถามว่าเอ๊ะ แล้วทำไมคนถึงไม่มานั่งในร้านทั้งๆที่กฎหมายอนุญาตก็เลยได้บทสรุปว่าลูกค้าเขารู้หรือเปล่าว่าร้านเราเปิดเพราะจริงๆช่วงโควิดต้องเข้าใจว่าคนเนี่ยเขาจะขับรถมาแล้วเขาก็มาดูหน้าร้านเพราะเขาจะไม่เขาไม่มั่นใจหรอกว่าร้านนี้เปิดหรือปิดถูกต้องไหมเพราะส่วนมากร้านเขาปิด
ใช่อ่าครับผมครับผม ครับผม
อ่ะแต่พอเขาขับรถมาปุ๊บหน้าร้านของเราเองเนี่ยมันมองออกไหมว่าเปิดหรือปิด
อืมอืม
ถูกต้องแบบเพราะว่าพอพี่ไปร้านตัวเองเนี่ยณช่วงนั้นอ่ะมันมีกระดาษอะไรไม่รู้ติดอยู่เต็มกระจกติดอยู่เต็มประตูเลย
กระดาษติดที่ประตู
ถามว่าอ่ะแต่แต่กระดาษอ่ะมันเขียนว่าเปิดนะ
อ่า
อ่ะแต่ถามว่าเขื่อนขับรถมาเนี่ยแล้วมองไปเห็นกระดาษแปะอยู่ที่ประตูอ่ะ
เออถ้าอย่างนั้นมันก็เหมือนกับ
เขื่อนตีความว่าอะไร
มันไม่มันมันไม่เปิดแล้วอ่ะมันแบบมันปิดมันปิด
ถูกต้องว่าใช่ป่ะ ปัญหาแรกที่เราต้องแก้ก็คือทำให้ลูกค้ารู้ว่าร้านเราเปิดทำยังไงล่ะพี่ก็บอกว่าโอเคอ่าเราก็เปิดประตูออกใช่ไหม
อืม เปิดประตูไปเลยฮะ
ก็เปิดประตูไปเลย แล้วก็เอาลูกโป่งไปซื้อลูกโป่งมา คือทำยังไงก็ได้ ให้เขารู้ว่าร้านเราเปิดเท่านั้นเอง
เออ
แต่สุดท้ายอย่างที่บอกว่าพอเราทำแล้ว ลูกค้าก็ยังไม่มาอยู่ดี เนื่องจากอายุของลูกค้าบริเวณนั้นมี
เขาอาจจะกลัวอาจจะอะไรในการออกมาข้างนอกอ่ะ
เขากลัวใช่สุดท้ายประสบการณ์ที่สะสมมา
โอ้
ตลอดระยะเวลากี่ปีก็แล้วแต่
ผมว่าน่าจะใหญ่ยิ่งใหญ่แน่
นะ
อันนี้อันนี้อันนี้
เลยนะเออ
ทำบุญร้าน นิมนต์พระท่านมา อันเนี้ย
เฮ้ย เดี๋ยวนะพาวัดไหน
ไม่แต่แต่สุดท้ายมันคือความจริงจริงๆอ่ะพี่พยายาม อ่าหลายหลายอย่างแล้วคือ
ก็คือทำบุญร้านไปเลย
สุดท้าย
เดี๋ยวว่า
เออ
ก็คือมาจบที่ทำบุญร้าน
โบราณ
พอทำบุญร้านปุ๊บ
เออ
ประมาณวิคหนึ่ง
อ่ะได้ลงหนังสือพิมพ์อีกแล้วไอ้วอชิงตันโพสต์
repeat ค่ะ
แบบเวอร์ชิงตันโพสต์
ที่เคยลงเราเมื่อแบบ
กี่ปีแล้วอะ
ห้าปีหกปี
เรียกว่า
เก้
ที่แล้วอย่างเงี้ย
เป็นเขาเรียกว่าหนังสือพิมพ์คู่บุญ
า เก้า
ของครัวซิสเตอร์
ใช่ใช่
เจ็ดแปดปีอะเออเพราะว่ามันคืออะไรรู้ไหมเพราะตอนที่
ประมาณนั้นแหละ
คนเดิมป่ะพี่คนเดิมไหม
ตอนแรกเข้าใจว่าคนเดิม
อ่า
พอพี่เข้าใจว่าคนเดิมปุ๊บพี่จะบอกพี่ตั้มเลยเฮ้ยเธอ
ไอไปขอบคุณเขา
เนี่ย ใช่เพราะว่าไม่ให้พี่ตั้มบอกเขาเลยว่า you อ่ะทำให้ชีวิตพวก I เนี่ยเปลี่ยนรู้หรือเปล่าใช่ไหมเพราะตอนแรกเราจะไปแล้วร้านหนึ่งอ่ะขายได้สามร้อยแล้วขายพันหนึ่ง
อ่า อืม
เหมือนกันพอกลับมาร้านสามอีกร้านสามก็จะไปอยู่แล้วเหมือนกันอยู่ๆพอทำบุญร้านปุ๊บวอชิงตันโพสต์มาอีก
มีวอชิงตันโพสต์มา แล้ว
แต่มันคือโชคชะตานะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะจริงๆตอนที่เปิดร้านหนึ่งร้านหนึ่งอ่ะเอาจริงมันคือในความรู้สึกเราตอนนั้นก็ไม่ได้เห็นจะดูน่าสนใจเลยแต่ว่าที่ตอนคนมาลงถูกปะ
อืม
ใช่
แล้วพี่พอเปิดร้านสองนะร้านสองสวยเลยนะพี่กับพี่ดิวแบบเมื่อไหร่วอชิงตันโพสจะมาทีก็ไม่มาใกล้ละก็ละสามก็ไม่เห็นมาทีแต่พอโควิดเนี่ย อยู่ดีเขาก็มาเป็น angel ให้เราเฉยเลยอ่ะ
เออ มัน
คือคือที่บอกว่าเฮ้ยต้องโปรโมทอะไรเงี้ย
ไม่เขาก็พยายามจะช่วย business
เขาก็ลงเหมือนกับ
ใน area นั้นนั่นแหละ
ในอนาคตอันใกล้นี่มีมี plan ทำอะไรต่อไปไหมพี่หรือในอะไร
อันใกล้นี่ใกล้มากเลยก็คือ Sister ห้า
ห้า
เอ่อ
มีสาขาห้า
ใช่ก็กำลังขอ permit กันอยู่
Building permit
คือจะเปิดเมื่อไหร่จะคิดว่า
building permit
ก็ขึ้นอยู่ที่ว่า
ดู
building permit permit ได้เมื่อไหร่ เพราะว่ามันใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างประมาณ
อืม
หก เดือน ถ้าเกิดได้วันนี้เลยก็ปลายปี
อืมอืม อยากให้พี่ดิวกับพี่ตั้มฝากอะไรถึงน้องๆในช่องหน่อยนะเออ
ก็ถ้าเราคิดอยากจะทำอะไรนะคะก็คือลองลองศึกษาแล้วก็คือลองตั้งใจแล้วลองลองก้าวที่จะทำ
อืม อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็จะต้องอยู่จากจุดที่ว่าเราเอ่อมีความสนใจและเราอยากทำจริงๆที่ว่ามันทำได้ไม่ว่าจะคิดอะไรจะเปิดร้านอาหารหรือทำอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ค่อยๆแล้วก็คือพยายามรักกับสิ่งที่ที่ทำอ่ะมันก็จะออกมาดีแล้วเราก็จะมีแบบผลที่มันดีอะค่ะ
ครับผมครับผม
ใช่ส่วนส่วนตัวพี่เนี่ยพี่ให้น้ำหนักกับกับ องค์ประกอบ คือพี่เชื่อว่าถ้าเกิดเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยถ้าเกิดองค์ประกอบมันครบอ่ะ
ครับพี่
มันไปรอดอยู่แล้วนั่นเองและถ้าเกิดเราชอบในสิ่งที่เราทำจริงๆเนี่ยมันจะต่อยอดได้
อืมอืมอืม
นึกออกไหมอย่างพี่อ่ะ มันไม่ใช่ว่าจับพลัดจับผลูนะที่มาทำร้านอาหารนะคือเป็นความตั้งใจที่อยากจะทำอยู่แล้ว
อืม
ใช่ป่ะดังนั้นพอเราเรารู้แล้วเราเราชอบจริง ๆแล้ว เราองค์ประกอบเราครบแล้ว แล้วเราสามารถต่อยอดได้เพราะถ้าเกิดทำโดยที่ว่าไม่ได้มีความชอบมันต่อยอดไม่ได้หรอก
อ่าวันนี้ขอบคุณพี่พี่พี่ดิวพี่ตั้มนะร้าน
อ่าได้ครับ
Sister เดี๋ยวฝากร้านไว้ขึ้นตัวใหญ่ๆนะ
อ่า
Sister สาขาแรกถึงสี่แล้วก็แมกโนเลียสาขาหนึ่ง
แต่อย่าลืมนะ
แล้วก็
คนเก่งกับคนกล้าเนี่ย คนกล้ารวยน้องเชื่อพี่นะ
ก่อนจะลากันไปบอกก่อนว่านี่คือแค่ อี พี แรกนะ
อ่า
อี พี สองเดี๋ยวเขื่อนจะไปเปิดบ้านเลย
ได้ได้ได้
ไปเปิดบ้านแล้วก็พูดคุย
เรียนเชิญเรียนเชิญ
เจาะลึกไม่ใช่ในแนวธุรกิจแล้วนะขอเจาะลึกประวัติส่วนตัวเลยได้ไหม
ได
อ่าได้ได้
้
เออแฟนๆในช่องเราติดตามกัน
ได้
โอเคสำหรับวันนี้เราเดี๋ยวจะเจอกันครับผมเจอกันบ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ